ครับอันนี้ ศาลาที่สแกกรังนะครับ ก็ได้ทำเสร็จสาม ด้านแล้วนะครับ อันนี้นะครับโดยรอบนะครับ นี่คือฝั่งทาง ต้นประดู่นะครับ ที่เอากระเบื้อง มาใหม่นะครับก็สีกลมกลืน เหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วอันนี้คือ เข้ามาด้านในนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะมีการโปะ เอาไว้นะครับ นี่นะครับแน่นหนา ตามตะเข็บทำอะไรก็จะ ไม่มีการรั่วนะครับ เหลืออีกหนึ่งด้านนะครับนี่นะครับที่จะตัดแปะ กับทำด้านบนนะครับ